มาซื้อสายยางใหม่ไว้ให้วิวฟันเล่นเว้ย
ม่วนละ
โอ้ย บ่อยากคิดน่ะ
เบิ่งวิธีการขุดเขาครับ โอ้ ง่ายแฮง นี่พระเอกใหญ่เขา
ง่ายแฮง
เบิ่งคือจั่งง่าย
เบิ่งคือจั่งง่าย
เดี๋ยวครับ
เออ ขุดสองคนก็ได้ครับ ข่าส่ำนี่ ง่ายแฮง
ดีขุดผู้เดียว
นี่มือฟันใบครับ นี่มือมาน้ำครับ
หลายมือแท้
หลายมือครับ
เป็นแล้วว่า
สวัสดีผู้ที่ติดตามอยู่แล้ว และก็ยังไม่ติดตามในช่องยูทูบของผม
บอมมาตัวนี้เองบอม จ่งไว้
บ่ได้จ่งไว้ เอาแนวเด้อ ขุดออกโลด นี่ก็ขุดออกหลายเติบไปแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณไร่หนึ่งนี่แหละครับ ที่ยังบ่ได้ขุด กำลังเริ่มทยอยขุดแล้วครับ ข่ามันใบไหม้ครับ เลยได้ขุดออก เริ่มใบไหม้ เพราะว่ามันถืกฤดูฝน ข่าก็บ่ได้อายุไปดอกครับนี่ ข่าเฮาก็ได้ 8 เดือน ปกติขุด 9 เดือน 10 เดือนครับ ราคาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มถอยลงอีกแล้ว เหลืออยู่ 480 ครับเดี๋ยวนี้ บางเจ้าก็ 500 จ้างทีมงานมาขุดครับ
ไอ้ เปลี่ยนนะ เอาลงมาโดนกันเลยดูด
เอาไปขีดแล้วมันก่อน
ดูดเหรอ
พูนว่างอยู่รถเมื่อกี้
มันจะอ่านได้ไง
จุดเลยนี่ก็ใหม่เนี่ย
จะไปใช้งานที่ยังเลย
ดูก็ได้เสียงชมไปเลย วิว นี่บอกกันได้ ไอ้บิว นี่บอกกันนะ
เอามีดจิ้มมีดจิ้ม
เก่งจังเลย
โอ้ย
บ่
ผ่านเจ๊กุ้งเนี่ย
โอ้ยพาเป็นโลก ที่ได้สีอะไรเนี่ย แต่ของเรามันหัวมันใหญ่ ต้นมันปล่อย
มาเลยบ่
ต้นน้อย
นะ
ต้นน้อยบ่
ว่าต้น นี่นะต้นหน่อยได้นี่ต้นแบบนี้
อ่ะบอม บ่คือเก่าล่ะ
ฮะ
มันคือเก่า
นึกว่าจะหิวเราเลย
หิวเราอยู่เอามานี่ไป
เนาะ ขาดตอนได้อ้ายนี่ เหยียบน้ำบ่เจ็บบ่เด้
มันสิเสียการเสียงาน
บ่เสีย สีไปน้ำเป็กไปน้ำไปตัวนึง
เขมิ้นแล้วได้จังเฮ็ดไผ่ก็เฮ็ดก่อนได้จังเฮ็ดอัน กินก่อนได้จังเฮ็ด เขมิ้นเฮ็ดแล้วจังกิน
พอละพอละ ดึงบ่ขึ้น ดึงขึ้นเลยขึ้นมาน้ำเดียว
เอาบ่
มือดึงแห่งทีมงานครับนี่ เบิ่งอายแล้ว
ดูครับ
โหดแห้งนะครับนี่
ดูครับ
เออ
พี่ไอ้
โหดแห้งครับ เบิ่งวิธีการดึงครับโอ้ย
ดูครับ ดู ดูครับดู
เสียมนี่บ่ต้องใส่เลยแล้วครับอายแล้วนี่ แห้ง
ดึงบ่ได้แก่นนึงเลย
โอ้ย เดี๋ยวแห้งคือแห้งขาเว้ย
ของใช้ลำโพงดังเวลาคนฟังได้หูฟัง
ตรงนี้มุมดึง
ระเบิดเลย
โอ้ไอเพิ่นว่าบ่มีมุมครับ มุมหน่อยแห้งเพิ่นว่า
น้ำล้วนๆเลย
มุมอัพ
มุมอับ มีควนพร้อมครับคุณโอ้ยเพิ่นชุมไห้พร้อม เอ้าขึ้นแล้วครับโอ้
มีดูดนะ
แห้งครับเพิ่นนี่ ใครอยากได้เป็นลูกเขยก็บอกโลดครับนี่
โสด
โสด
สถานะที่เราเก่ง
ผู้นี้ก็โสดไร้แฟน ผู้นี้โสดไร้สังกัด
น้ำนี้ก็ฟัง นี่มันเกิดเสียแท้ เปลี่ยนบทบาทได้ปะเนี่ยสีแล้วบ่ไอ้
ยัง
สีแล้วบ่ ฮะเอาสีเอาสีแล้วบ่เนี่ย
ยังคือสิหน่อย
บ่หาจังได๋จักถุงแล้วบุมื้อนี้ ต่อไปซะเฮ็ดงานยามแลง บ่แม่นเฮ็ดงานเร่งยามเช้า
ตัวนี้งานสบาย
งานสบาย
ว่าห้อยทุเรียนแน่นั่น ใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ